ติโลกนาถังอภิปูชยามิ
สวัสดีครับตอนนี้อยู่วัดพูนพิมลราช
ขอบารมีหลวงพ่อ
บ้านกล้วยไทรน้อย
พระพุทธชินราชขอบารมีพระธรรมขอบารมีพระสงฆ์
หน้าเวทีเขาหน้า ที่ขายตั๋วมีอะไร
ขอบารมี
ตอนนี้น้องอุ๋งอิงมาขายเสื้อกับแม่หน่อยนะครับ
พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เราท่านทั้งหลายได้เคารพนับถือขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า
น้องอิงมาขายเสื้อกับแม่หน่อย
มีแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครไม่รู้จักคำว่าไม่มีนะก็ขออนุโมทนาทุกท่านเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามเดินทางมาถึงแล้วนะเดินทางมาถึงแล้วนะเอาคุณน้องเสื้อแดงนะพ่อหนูแม่หนุ่ม ได้ต่อพระป่าลอยฟ้าใสใจลอยบุญนะต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีคนละแบงค์คนละใบคนละใบคนละแบงค์เอามาแล้วมาแล้วเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะเดินทางมาถึงแล้วนะจุดธูปจุดเทียนจุดธูปจุดเทียนเสร็จแล้วก็นำดอกไม้กล้วยไม้นำโพเงินโพทองเข้าไปข้างใน นะไปขอพรขอบารมีนะโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาโพพ่อโพแม่นะคุณโยมทดแทนพระคุณพ่อ21พระคุณแม่12เอาไปปักข้างในโน่นซ้ายขวานะและเอาแผ่นทองไปปิด
นี่คือความเป็น กันเองของน้องนะครับ
นะปิดที่เกต
ลูกสาวเราเป็นกันเองครับมา
เขาบอกว่าสติปัญญาเฉียบแหลม
ดูสาวน้อยต้องมาแต่วันอย่างนี้นะครับ
ปิดที่หน้าผาก
จะได้ใกล้ชิดกับน้องครับ
นะเขาบอกว่ามีคนรักใคร่
พ่อ
ปิดที่อกเขาบอกว่ามีคนรักใคร่เหมือนกันปิดที่มือ
แม่ FC ก็มาลุมดูน้องมาซื้อเสื้อ ผมก็มาตั้งแต่ 4 โมงเย็นนะครับวันนี้
นะ มีคนชื่นชมปิดที่หลังมีคนคอยสนับสนุนปิดที่ฐานบ้านช่องหลักฐานมั่นคงนะคุณโยมนะ เลือกปิดได้เลยนะเลือกปิดได้เลยอธิษฐานเอานะเราปวดเข่าปวดแข้งปวดขาเราก็ปิดได้ปวดหลังปวดเอวเราก็ปิดเอวนะ ปีนี้เป็นปีแรกนะเรียกว่าเอกะเป็นปีแรกเอกะ
ให้ภาพบรรยายนะครับให้ภาพบรรยาย
ที่ทางวัดภูพิมลราชของเราได้จัดให้มี การปิดทองหางานปิดทองนะ5 วัน 5 คืนด้วยกันก็ขออนุโมทนาทุกท่านถือได้ว่า คุณโยมที่มาในวันนี้ในค่ำคืนนี้ถือได้ว่ามีบุญสำคัญ มีบุญสำคัญที่เกี่ยวก้อยกันกับท่านเจ้าอา ว่า ที่เกี่ยวก้อยกันกับทางคณะกรรมการของเราไปรอยบุญต่อแบงค์ต่อบุญต่อวาสนาต่อบารมีกันนะก็ขออนุโมทนาทุกท่าน นะ สงสัยอุ๋งอิงยังไม่มานะถ้าอุ๋งอิงมา3 ทุ่มนะนางรำก็คงได้เต้นกัน3 ทุ่มแต่ไม่เป็นไรนะทาง
เอาสวัสดีครับ
วัดของเราวัดพูนพิมลราชก็เปิดโอกาสนะให้คุณโยม
นู่นนะครับ
ได้บูชาทิพมาราบุปผามาลัยกันนะก็เรียกว่า
ครับ เนี่ย อุ๋งอิงก็นั่งเซ็นอยู่นั่นน่ะ
ได้มาเติมมาเสริมมาเพิ่ม
เห็นอุ๋งอิงยัง
เติมแต่ง บุญกุศลที่เรา ได้ทำมาแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ทางวัดพูนของเราก็เปิดโอกาสให้บรรดาท่านสาธุชนคุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายนะ นั่งสักครู่ก็ได้นั่งชมบารมีนะหลวงพ่อพระพุทธ
แม่ค้าเสียงแจ๋วแจ๋วแจ๋วอยู่น่ะแม่ค้าน่ะ
นั่งชมบารมีหลวงพ่อองค์ดำ นั่งชมบารมี พระมหากัจจยนะ นั่งชมบารมีหลวงพ่อ อุปคุตนั่งชมบารมีหลวงพ่อศิวรีนะหลวงพ่อศิวรีหลวงพ่ออุปคุตเพิ่งหล่อไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้นะเพิ่งหล่อไปไม่กี่เดือนนี้ก็เปิดโอกาสให้คุณโยมได้นะปิดทองขอพรแล้ว
ให้ภาพบรรยายนะครับ
นะ มาแล้วมาอีกแล้วเศรษฐีใจบุญแม่คุณใจงามนะเดินทางมาถึงแล้วบูชาทิพมาราบุปผามาลัย บูชาทิพมาราบุปผามาลัยนะตามกำลังศรัทธาเอาศรัทธาเป็นที่ตั้งปัจจัยเป็นเรื่องของคุณโยม5 บาท 10 บาท 20 บาท
FC ก็มาให้มาลัยน้อง
50 บาท 100 บาทก็ไม่ว่ากัน
ซื้อเสื้อด้วยให้มาลัยน้องด้วย
เอาใส่ไปในตู้อธิษฐานให้ดีนะปัจจัยใส่ไปในตู้อธิษฐานให้ดีนะหรือแม้กระทั่งนะติดผ้าป่าลอยฟ้าใสใจลอยบุญอธิษฐานให้ดีนะคุณพี่คุณน้องนะสุทินนังวัตเมธานังอาสวัคยาวหังนิพพานังโหตุเงินทองของข้าพเจ้าหามาด้วยความบริสุทธิ์ขอถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ขออุทิศให้กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และก็ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากนะทั้งที่เอ่ยชื่อก็ดีไม่เอ่ยชื่อก็ดีนะอุทิศบอกกล่าวเขาไปได้เลยนะคุณพี่โพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุตินะทดแทนพระคุณพ่อ21พระคุณแม่12นะคุณพี่นะยูเทิร์นถอยหลังกลับมาก่อนนะติดต้นโพเงินโพทองโพจำลองโพสมมุติโพพุทธศาสนาโพพ่ โคแม่นะ บิดามารดาเป็นพรหมของบุตรนะมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะผู้ที่จะเป็นพ่อคนแม่คนนี่
เสีย
ถือได้ว่าเขาเรียกว่าเป็นพรหมของบุตรนะเพราะฉะนั้นแล้ว
แม่ค้าเสียงแจ๋ว
วันนี้ ทางวัดพูนพิมลราชของเราก็ได้เปิดโอกาสนะให้คุณโยมได้
ที่นี่คือวัดพูนพิมลราชครับ ดูสาวน้อยต้องมาแต่หัวค่ำ มาแต่หัวค่ำก็อย่างเงี้ยครับ น้องก็จะได้มาเล่น KFC ได้ใกล้ชิดน้อง เพราะช่วงคอนเสิร์ตคนเยอะเข้าไม่ถึง
ตอนนี้แรงใจแรงศรัทธา นะเริ่มทยอยมากันมากหน้าหลายตา เศรษฐีใจบุญแม่คุณใจมานะก็เดินทางมาถึงแล้ววันนี้เวลานี้ก็เป็นเวลา 18:50 น.แล้วใกล้จะเวลา
ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กด Subscribe ให้
19 นาฬิกา คุณโยมก็
ฝากดูวิดีโอเยอะๆด้วยนะครับ
เมื่อมาถึงลานบุญลานกุศล
จะได้ผ่านขั้นตอนสุดท้าย
ก็ขออนุญาตบอกกล่าวให้คุณโยมได้รับทราบ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ
นะคุณโยมสามารถจะมาตรวจดูสักรอบหนึ่ง
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
นะว่ากองบุญของเรามีอะไรบ้าง
ฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณครับ
เสร็จแล้วก็มาที่กองอำนวยการประชาสัมพันธ์ บูชาทิพมาลาบุปผามาลัยนะตามกำลังศรัทธาเอาศรัทธา